สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเรื่องของการหารนะคะ ผู้สอนก็จะเป็นคุณครูจารุวรรณจันทรัตน์นะคะ หรือว่าครูแก้มนั่นเอง วันนี้เราจะพบกับการหารที่ตัวตั้งไม่เกินสองหลัก ตัวหารหนึ่งหลักนะคะ อ่ะ มาดูโจทย์ข้อแรกซึ่งเป็นตัวอย่างนะคะแบ่งลูกแก้วแปดลูกใส่โถแก้วใบละสองลูกนะคะ ลูกแก้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดลูกนี้ค่ะ เรานำมาแบ่งใส่โถแก้วใบละสองลูกนะคะ อ่ะ เรามาดูโถที่หนึ่งใส่สองลูกนะคะ แล้วก็โถที่สอง สองลูก โถที่สาม สองลูก และโถที่สี่ สองลูกนะคะ ทั้งหมดก็จะครบแปดลูกพอดีนะคะ ทีนี้เรามาดูการตรวจสอบคำตอบของการหารนะคะ เราจะพิจารณาแปดหารสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีตัวตั้ง ตัวหาร แล้วก็ผลหารนะคะ หน้าตาแบบนี้ลูก หน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายหารนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวตั้งของเราก็คือแปดหารด้วยตัวหารของเราก็คือสองจะได้ผลหารเท่ากับสี่นะคะ ทีนี้เราจะตรวจสอบคำตอบนะคะ โดยการนำผลหารคูณตัวหารแล้วก็มันจะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ ในที่นี้ก็จะนำสี่คูณสองก็จะได้เท่ากับแปด แปดก็คือตัวตั้งของเรานั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่าง สิบสอง หารสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วช่องสี่เหลี่ยมนี้มีค่าเท่ากับเท่าใดนะคะ เราก็พิจารณา สิบสอง หารสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูช่องสี่เหลี่ยมคูณสามเท่ากับสิบสอง อ่ะ เราจะดูว่าอะไรคูณกับสามเท่ากับสิบสอง ก็จะได้เป็นสี่คูณสามเท่ากับสิบสองนะคะ ดังนั้น สิบสอง หารสาม จึงเท่ากับสี่ แล้วเราเรียกช่องสี่เหลี่ยมนี้ค่ะว่าตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะ อ่ะ ทีนี้อย่าลืมเวลาเราจะตรวจสอบคำตอบก็นำผลหารคูณตัวหารเท่ากับตัวตั้งนะคะ ก็จะได้เป็นสี่คูณสามเท่ากับสิบสองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ถัดไปนะคะ ยี่สิบแปด หาร เจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วช่องสี่เหลี่ยมมีค่า เท่าไหร่นะคะ เราก็พิจารณา ยี่สิบแปด หาร เจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราก็ดูว่าอะไรคูณกับ เจ็ด แล้วได้ ยี่สิบแปด ก็คือ สี่ นั่นเอง แสดงว่า สี่ คูณ เจ็ด ก็เท่ากับ ยี่สิบแปด นะคะ ดังนั้น ยี่สิบแปด หาร เจ็ด จึงเท่ากับ สี่ นะคะลูก อ่ะ เราก็ยังเรียกช่องสี่เหลี่ยมนี้ว่าตัวไม่ทราบค่าเหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาตรวจสอบคำตอบนะคะ ก็โดยการนำผลหารคูณตัวหารจะเท่ากับตัวตั้งนะคะ เราก็ได้ สี่ คูณ เจ็ด เท่ากับ ยี่สิบแปด นะคะ นั่นคือถูกต้องนะคะ เป็นการตรวจสอบคำตอบนะลูกนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างถัดไป สิบเจ็ด หาร สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วช่องสี่เหลี่ยมนี้มีค่าเท่าใดนะคะ เราก็พิจารณา สิบเจ็ด หาร สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ แล้วก็มาดูว่า ช่องสี่เหลี่ยมคูณสามเนี่ย อะไรคูณกับสามแล้วเท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ เราดูในสูตรคูณเลยว่าอะไรคูณกับสามแล้วเท่ากับ สิบเจ็ด นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันไม่มี ก็หาที่ใกล้เคียงนะคะ ที่ใกล้เคียงในที่นี้จะต้องต่ำกว่า สิบเจ็ด ไม่เกิน สิบเจ็ด นะคะ ก็จะได้เป็น ห้า คูณ สาม เท่ากับ สิบห้า นะคะ ดังนั้นนะคะ สิบเจ็ด หาร สาม จะได้ ห้า ยังไม่จบนะลูกนะ เราต้องมาคิดเศษก่อน เศษก็นำ สิบเจ็ด ลบด้วย สิบห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สอง ดังนั้นข้อนี้จะตอบ ห้า เศษ สอง นะคะ อ่ะ เรามาตรวจสอบคำตอบนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย แต่อันนี้จะเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ก็นำผลหารคูณตัวหารแล้วอย่าลืมนำมาบวกเศษด้วย มันก็จะเท่ากับตัวตั้งนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า คูณ สาม ได้ สิบห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็บวก สอง ก็จะเท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ อ่ะ ข้อนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่า สิบเจ็ด หาร สาม เนี่ยจะเป็นการหารแบบไม่ลงตัวนะลูกนะ เพราะว่ามันมีเศษ อ่ะ เรามาดูข้อนี้ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ยี่สิบสี่ หาร ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วช่องสี่เหลี่ยม นี้นะคะ มีค่าเท่าใด เดี๋ยวเราจะมาหากัน อ่ะ เราก็พิจารณานะคะ ยี่สิบสี่ หารด้วย ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ทีนี้เราก็ไปดูสูตรคูณแม่ห้าอีกว่า อะไรคูณกับ ห้า แล้วเท่ากับ ยี่สิบสี่ จะเห็นได้ว่ามันไม่มีใช่ไหมลูก มันจะมีเกิน ยี่สิบสี่ ถ้าเกิน ยี่สิบสี่ เราไม่สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เราต้องน้อยกว่า ยี่สิบสี่ ก็จะได้เป็น ห้า คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้ว่า ยี่สิบสี่ หาหาร ห้า ได้ สี่ แล้วอย่าลืมว่าเราต้องหาเศษด้วย เศษก็คือนำ ยี่สิบสี่ ตรงนี้ ยี่สิบสี่ ลบกับ ยี่สิบ นะคะ ก็จะเหลือ สี่ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ สี่ เศษ สี่ นะคะ อ่ะ นักเรียนจะเห็นแล้วว่าข้อนี้ ยี่สิบสี่ หาร ห้า มันจะเป็นการหารแบบไม่ลงตัวนะคะ อ่ะ ทีนี้อย่าลืมทุกครั้งที่เราทำ เราจะต้องตรวจสอบคำตอบของเราด้วยว่าเราทำถูกไหม ก็นำผลหารคูณกับตัวหารนะคะ แล้วก็มาบวกด้วยเศษนะคะ เราก็จะได้เท่ากับตัวตั้ง ผลหารในที่นี้คือ สี่ คูณด้วยตัวหารก็คือ ห้า สี่ คูณ ห้า ยี่สิบ นะคะ อย่าลืมบวกด้วย สี่ ด้วย เพราะว่าอย่าลืมบวกเศษนะคะ ก็เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ คำตอบตัวตั้งก็คือ ยี่สิบสี่ แสดงว่าข้อนี้นะคะ ถูกต้องสมเหตุสมผลนะลูกนะ อ่ะ สำหรับวันนี้ครูขอจบแค่นี้ค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดของครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ